ค่เราขยันหมั่นเพียรรดน้ำสม่ำเสมอนะครับใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับจั่งใดก็งามครับ
ครับ โอ
แต่ว่าก็จะฝากหน้าแล้งก็จะให้ปกคลุมฟางเพื่อให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็ยามมันย่อยสลายมันก็จะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยเรานะครับ
้ ครับ อืม
ถ้าน้ำเราบ่พอนี่คือการเกษตรเราก็จะเฮ็ดบ่ได้เลยนะครับ
จบเลย
จบเลยนะครับ
ครับ
ขอให้น้ำให้เพียงพอนะครับไผที่กำลังจะเฮ็ดเกษตรนะครับ
ครับ
ต้องมีน้ำให้เพียงพอสำรองไว้นะครับ
ครับ
เฮ็ดแล้วมีความสุขกับสิ่งที่เราเฮ็ดนะครับ
ครับผม
ผมอยากให้เริ่มต้นเทื่อจุดเล็กๆไปก่อนนะครับค่อยๆทำค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวันนี้ก็มาพบกับนัด อีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ช่องเกษตรที่จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสาน พิกัดก็อยู่ที่บ้านนาเรืองตำบลนาเรืองอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีของน้องโอมหรือว่าบ่าวโอมนะครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับ
ครับผมชื่อจริงวัชรพลวงศ์ประเทศชื่อเล่นชื่อโอมครับตรงนี้ก็คือ นาบุญเลิศไร่สุดใจนะครับผมอยู่ที่คุ้มน้องบกนะครับบ้านนาเรื่องอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วไผที่ผ่านไปผ่านมาทั้งคุ้มหนองบกหรือเส้นทางนาเยียนาเรื่องก็สามารถแวะชมแวะเบิ่งได้ยินดีคำปรึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ครับ
ครับผมวันนี้ นัดนะครับก็ต้องขอให้น้องโอมนะครับพาเพื่อนๆเที่ยวชมสวนเกษตร
ครับ
แบบผสมผสานหรือว่าไรนาสวนผสมนะครับ
ครับ
ให้เพื่อนๆได้รู้จักว่าน้องโอมเนี่ยมีการจัดการวางแผนระบบแบบไหนยังไงนะครับผมไปกันเลยครับ
ครับ ครับผมตรงนี้จะเป็นเริ่มต้นเป็นสวนป่าก่อนนะครับในการปีแรกนะครับ
ครับผม
จะเริ่มต้นปลูกป่าก่อนผสมด้วยกล้วยก็จะมีไม้ผลหลายๆชนิดนะครับจะเป็นกล้วยเป็นบักม่วงเป็นบักซีดานะครับอยู่ในโซนสวนป่านะครับปลูกป่าแล้วจะกินอะไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราจะบ่ได้มีแต่ไม้ป่ากับไม้ผลก็จะมีนะครับ
อื
ตรงนี้ก็จะเข้า4
ม
ปีกว่าๆแล้วนะครับ
ครับผม
ตรงนี้จะเป็นโซนสวนป่าครับ
อืมอันนี้ทำมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับผม
ปีแรกจะเริ่มปีพ.ศ. 2563นะครับตรงนี้ก็จะเข้าปีที่5แล้วนะครับ
โอ้
ตรงนี้เป็นโซนสวนป่าครับ
ครับทำมานานแล้วด้วย
ครับมานานแล้วครับ
เอาทีนี้ก่อนที่จะเป็นพื้นป่าเป็นส่วนผสมผสานอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนทำเป็นอะไรยังไงมาก่อนครับ
แต่ก่อนเป็นที่นาครับเป็นที่นาแบบฝั่งตรงข้ามเลยครับแห้งแล้งแห้งนะครับ
โอ
ก็
้
จะเอาลอกนาดินที่นานะครับมาถมเพื่อจะปลูกป่านะครับ
ครับ อ๋อก็คือเปลี่ยนแปลงนาเป็นแปลงป่า
ครับ ครับ
โอ้สุดยอดมากครับเอาไปเอาแนวคิดที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะปรับแบบนี้มายังไงล่ะครับ
ครับก็ดูได้หลายช่องทางครับอยากเปลี่ยนให้มันเป็นเกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ
อื เอาแล้วทำไมมีแนวคิดที่ว่าเราอยากจะปลูก ผสมปนเปกันไปอย่างเงี้ยล่ะครับไม่ยั่นมัน ง่ำกันหรือว่ามัน ค้ำกันยังไงล่ะครับ
บ่ครับมันบ่เป็นหยังครับปลูกแบบนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ
มันจะมีล็อกไผล็อกมันตรงนี้ก็จะเป็นผักขาแล้วก็จะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ก็จะเป็นโซนผลไม้รากไม้นะครับ
ครับ
จะเป็นแถวไผแถวมันนะครับ
อ๋อเรามีการวางตำแหน่งแบบไหนครับคือ วางเป็นแถวยังไงอะครับไม่ว่า มะพร้าววางยังไงฝรั่งวางยังไงชะอมวางยังไงอย่างเงี้ยครับ
เริ่มต้นคือก็จะวางเป็นผลไม้ก่อนครับก็จะเป็นบักซีดาแล้วก็จะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ก็จะเป็นโซนผักขาครับ
ครับ อ๋อ
ก็จะเอาบักพร้าวลงมาทีหลังครับเราจะบ่ได้เสียเวลาปลูกอีกทีนะครับ
อ๋อ
ยามผักขาโรยจั่งซี้เราก็จะให้บักพร้าวขึ้นเลยนะครับ
ก็คือเราลงไม้เล็กก่อน
ครับ
ไม้ใหญ่ค่อยตามมา
ก็ มาตามทีหลังครับ
เพราะยังไงมันใหญ่แน่นอนอยู่แล้ว
ครับครับ
อ๋อ อันนี้เราเอาไปขายที่ไหนยังไงครับหลังจากผลผลิตได้แล้วอย่างเงี้ยครับ
ผลผลิตนะครับจะเป็นนำตามหมู่บ้านครับจะตามหมู่บ้านบ้างนะครับชุมชนบ้างนะครับก็จะเป็นทางออนไลน์นะครับ
โอ้
สองช่องทางครับ
ครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับ เฮ็ดอยู่โดนปันได้ครับหรือว่าตัดสินใจนานไหมครับว่าที่เราจะได้ตัดสินใจที่จะมาทำแบบนี้ครับผม
บ่นานครับ
ว่าครับ
ครับ
เมื่อก่อนเรามีอาชีพอะไรทำอะไรอยู่
แต่ก่อนก็ติดทหารครับก็หลังจากติดทหารแล้วก็มาเฮ็ดสวนครับ
โอ้
อืมครับ
ก็คืออดีตทหารเกณฑ์
ครับ
อ๋อ ปีนี้น้องโอมอายุจักปีแล้วครับ
จะย่าง26แล้วครับ
วัยรุ่นใจรักการเกษตร
แม่นครับ แม่นครับ
หลักๆเราขายในออนไลน์
แม่นครับจะหลักๆก็จะเป็นออนไลน์นะครับก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับเพจนะครับนาบุญเลิศไร่สุดใจนะครับเข้ามาติดตามได้นะครับจะลงความเคลื่อนไหวเรื่อยๆนะครับ
อัปเดต
อัปเดตเรื่อยๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำวางแผนอะไรต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้
ได้ครับสอบถามได้ครับ
ครับฝรั่งนี้เป็นฝรั่งพันธุ์อะไรครับโอ้โหงาม
ยินดี ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์กิมจูครับผม
อันนี้เราแต่งสาวมันไปใช่ไหมครับ
แม่นครับแต่งสาวแล้วครับจะเอารุ่นใหม่ขึ้นนะครับ
โอ้ปลูกไว้จักต้นครับ
ตัวนี้ประมาณ30ต้นครับ
30ต้นก็เหลือกินแล้ว
แม่นครับปลูกไว้กินนะครับ
โอ้
เหลือกินเราก็จะเป็นแบ่งปันแล้วเราก็ค่อยขายนะครับ
ครับ โอ้สุดยอดจริงครับ
ครับ
ระบบน้ำล่ะครับ
ระบบน้ำนะครับก็จะ
น้องโอมมีการวางระบบน้ำแบบไหนยังไงครับ
น้ำนะครับปีนี้ก็มีระบบน้ำสปริงเกอร์เข้ามาช่วยนะครับก็จะเป็นพวก จะใส่รถบักพร้าวนะครับแต่ว่าสายยางเราก็ยังใส่อยู่นะครับจะแค่ใส่เป็นบางจุดนะครับ
ครับ
ใส่เป็นบางจุด ครับ
ก็คือหลักๆเราใช้วางสปริงเกอร์ทั่วทั้งสวนเลย
ครับก็เกือบทั้งสวนครับ
โอ้ ครับ สภาพดินล่ะครับโอมครับ สภาพดินที่เนี่ยเรา มันเป็นดินอะไรอะครับ
เป็นดินเหนียวคล้ายๆดินเหนียวปนทรายก็จะมีหินบ้างนะครับ
อ๋อเป็นดินที่อยู่ในเกรดกลางๆเนาะ
เหนียวปน ครับก็ถือว่ากลางๆครับ
ครับไม่
ไม่
แย่จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไป
ไม่ครับ แม่นครับ
แต่ก็สามารถปลูกได้อุดมสมบูรณ์อะไรนี้
ได้ได้ครับสามารถปลูกได้อุดมสมบูรณ์ครับ
เอาเราคิดไหมว่าก่อนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้มันเป็นแปลงนาโล่งๆ เราตัดสินใจทำเนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบที่เราตั้งใจไว้อย่างนี้ไหม
คิดว่าออกมาแบบนี้แหละครับ
อ๋อ
ถ้าเราขยันหมั่นเพียรครับ
ตามแผน ที่เราตั้งใจไว้
ครับ ครับ
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ
แบบก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ
โอ้สุดยอดครับ
ครับ
ไปกันต่อเลยครับ
ครับ
ที่นี่เรามีปลูกอะไรยังไงบ้างเอาพาพี่น้องไปชมเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกข่านี่เป็นข่าอะไรครับ
แม่นครับ
ผมเห็นไล่เลย
จะเป็น ครับก็จะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ
ข่าเกษตรแดงใหญ่
แม่นครับ
มันแตกต่างจากข่าบ้านข่าเหลืองข่าอะไรต่างๆยังไงครับ
ครับนอเขาจะใหญ่ลำก็จะใหญ่นะครับลวกกินก็จะแซ่บนะครับหวานหอมนะครับ
อ๋อ
รสชาติจะดีครับข่าเกษตรแดงใหญ่
เราบริโภคส่วนหัวมัน
เป็นลำครับทั้งหัวทั้งลำก็ได้ครับ
อ๋ออ่อนๆใช่ไหม
ครับหัวอ่อนๆครับ
ส่วนมากเขาเอามาทำอะไรกินกันยังไง
จะเป็นลวกกะแซ่บนะครับลวกจิ้มพริก
อ๋อกินกับน้ำพริก
ครับก็จะเป็นใส่ต้มใส่แกงก็โอเคครับตรงนี้จะเป็นโซนปีที่3ครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับตรงนี้จะมีบักพร้าวน้ำหอมก็จะมีบักหมากพันเตี้ยก็จะมีสระเพิ่มเติมเข้ามามีปูมีปลาครับโซนปีที่3นะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
นี่ปี1นะครับปี2ปี3นะครับ
อ๋อไล่เลย
ไล่เลยครับ
คือมันประสบผลสำเร็จแล้วเราก็เลยขยายแต่ละปี
ครับ ครับขยายครับ ครับ
อันนี้ถือว่าเป็น ปีที่3เป็นแปลงที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์
แม่นครับ ครับ
เกือบ 100%
ครับ
เพราะว่าอัดแน่นทุกอย่างเลยแล้วก็มีการวางแผนมีการจัดระบบระเบียบ
ครับ ครับ
ได้สมบูรณ์แบบเนาะ
ครับ
อ่ะแปลงนี้อธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับว่าโอมมีการจัดวางระบบระเบียบแบบไหนครับ
ปีที่3นะครับเราจะ ปีที่3จะเริ่มจะมีการว่างจะมีการขุดสระนะครับขุดสระแล้วก็จะถมที่นานะครับ
ครับ ครับ
ถมที่เนี่ยว่างแผนการปลูกครับก็จะมีบักพร้าวน้ำหอมนะครับบักหมากพันเตี้ยนะครับ
ครับก็คือเราวางมะพร้าวไปก่อนเลยระยะมะพร้าวนี่
ครับวาง
กี่เมตรคูณกี่เมตรครับ
7 คูณ 7 เมตรนะครับ7
7 คูณ 7คือระยะพอดีเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับ
อ่ะในแถวของมะพร้าวน้ำหอมเรามีการปลูกซับอะไรไปบ้างครับ
จะมีกล้วยครับมีกล้วยเป็นแซมนะครับกล้วยนะครับกล้วยแล้วก็จะเป็นหมากๆนะครับระหว่างช่องกลางนะครับพื้นที่มันบางก็จะให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับก็จะเป็นลงค่าเกษตรแดงใหญ่นะครับ
ครับ โอ
นี่ครั้บวาง
ก็คือ ลงระหว่างร่องของมะพร้าวไปเลย
ครับ
เอาไอระยะการปลูกข่านี่แหละครับระยะห่างเท่าไหร่ยังไงครับ
ก็จะมาเมตรกว่าเมตรกว่าๆครับ
1.50 เมตรอ่ะโดยประมาณเนาะ
ครับเมตรน้ำเจ็ดครับ
ระยะความห่างของร่องนะครับ1.50 เมตรคูณ2ไหม
มาประมาณนะครับ
อ๋อ ครับ มีวิธีการบำรุงดูแลยังไงครับ
ข่านี่จะดูแลบ่ค่อยยากนะครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่จะเป็นดินเหนียว ดินทราย ดินหิน ปลูกได้หมดนะครับ ขอแค่เฮาขยันหมั่นเพียร รดน้ำสม่ำเสมอนะครับ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับ จั่งใดก็งามครับ
ครับ โอ
แต่ว่าก็จะฝากหน้าแล้งก็จะให้ปกคลุมฟาง
้
เพื่อให้มีความชุ่มชื้น
ครับ
แล้วก็ยามมันย่อยสลายมันก็จะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยเฮานะครับ
เอาตอนลงข้าวใหม่ๆนี่มันมีวิธีการแบบไหนยังไงครับ
ลงใหม่ๆนะครับ ก็คือก็จะไถพรวนดินนะครับ ก็จะคือยกร่องนะครับ ก็จะขุดลงหน่อยๆครับ
ครับ
ก็จะเอาปุ๋ยคอกลง แล้วก็ตั้งตรง
ครับ
ก็จะถม ก็จะกลบฟาง ก็จะรดน้ำแค่นั้นนะครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย
บ่มียุ่งยาก ปลูกแบบธรรมดาครับ
<laughs> ครับ ก็คือแบบธรรมดาเลยอะ
แม่นครับ
ขุดฝังแล้วก็คือจบเลย
แม่น แม่นจบเลยครับ
ให้น้ำทุกวัน
ครับ ช่วงแรกๆก็ให้ทุกวัน
ช่วงแรกๆ
ครับ กะว่าให้เขาติด เราก็คอยใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ
คือจังได้ที่เราเรียกว่ามันเริ่มติดมันแทงนอหรือว่ามันยังไงครับ
มันจะเริ่มแทงหน่อครับแทงหน่อน้อยๆขึ้นมานะครับ
อ๋อครับ ก็คือเป็นนอลอดแหลมๆขึ้นมาผิวดินปั๊บใส่ปุ๋ยเลย
ครับ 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 ก็ค่อยใส่ครับ กะว่าให้ประมาณขึ้นมาประมาณ 30-40 เซนก็ค่อยใส่ก็ได้ครับ
อ๋อ ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยอะไรครับ
ส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอกแล้วก็เคมีก็จะเป็นเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ เสิร์ฟเข้าไปนิดหน่อย
ครับเสริมเข้าไปนิดหน่อยครับ
ครับ โอ้ สุดยอดมากครับ โอ้ แนวคิดแนวการวางแผนนี่เราไปได้ไอเดียอย่างนี้มายังไงครับผม
ก็ดูหลายๆช่องทางครับ
ครับ
ครับ
บวกกับการศึกษา
ครับ ครับ ก็ครอบครัวแหน่แม่นครับครอบครัวช่วยกันแหน่นะครับ
ผิดผิดถูกถูก ครับ
ช่วยกันคิด ช่วยกันวางนะครับ
ทำไม่คนแถวนี้เพิ่นว่าจังไดบ้างนะครับ <laughs> มันถึงเป็นอย่างนี้
ที่แรกก็มีหลายๆอย่างครับ ก็ว่าจะเฮ็ดได้บ่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกมื้อ
ผลลบว่างั้นเถอะ
ครับ
ในแนวลบ
ทุกมื้อก็เข้ามาเบิ่งแล้วนะ เข้ามาชม <laughs> ครับ
<laughs> ก็คือเราต้านพลังบวกไว้
ครับ เขามาชม เขามาเบิ่งใช้ประโยชน์ก็ได้แล้วทุกมื้อ
ครับ โอ้ สุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆ มะพร้าวก็อายุ2 ปี 3 ปี
ประมาณ 2 ปี 3 เดือนนะ
2 ปี 3 เดือน
3 เดือนครับ ก็เริ่มแทงจันทน์แล้วนะครับ
มีการจดบันทึกรายละเอียดทุกขั้นตอนการทำด้วย
ครับ
ครับ เพราะว่าขั้นที่จำเอาบางทีมันก็สิคลาดเคลื่อนแล้วเนาะ อันนี้ก็สิจำได้ฮอตปีฮอตเดือนเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
โอเคครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
ของสระใช่ไหมครับอ่ะไป
สระครับสระครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะครับ
พาไปดูเลยครับ
โซนสระก็จะมีการเลี้ยงปลานะครับ ก็จะเป็นพวกปลาสารพัดนะครับ ปลานิล ปลาไนนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ
ครับ
ตรงนี้จะเป็น
โอ้สระอันนี้เราใช้อะไรขุดเหรอครับเนี่ย
รถแมคโครครับ
รถแมคโครดีครับ
ครับ รถแมคโคร
กว้างความยาวความลึกเป็นยังไงครับ
ความลึกประมาณ
น้องโอม
4 เมตรนะครับ 4 เมตร ความยาวก็ 11 เมตรนะครับ
อู้
ครับ
ลึก4 เมตรเลยดิ
ครับ 4 เมตรครับ
น้ำม้มปีอยู่ป่ะครับ
ก็มุมครับ มุมปีครับแต่ว่าบังเอิญว่าจกไปประมาณ
โอ้
4-5 เมตร แต่ว่าพ้อน้ำนะครับ
ครับ
ตาน้ำครับ ก็แปลกอยู่นะครับ
โอ้น้ำตื้นเนาะ
แม่นครับน้ำตื้น
น้ำดีอุดมสมบูรณ์
ครับ ก็อยู่ให้
เอาหลังจากที่เราตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนาในวันนั้น วันนี้เราคิดว่ามันเรามาถูกทางยัง
ครับมาถูกทางครับ
ผิดถูกเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ถือว่ามาถูกทางครับ
ครับ
ก็ถือว่าเกือบเต็มร้อยนะครับเกินร้อยแล้วนะครับ
ปัญหาหรืออุปสรรคในขณะที่เราทำมานี่มันมีไหม
ผมมองว่า ไม่มีนะครับไม่มีครับถ้าเราขยันอดทนนะครับ
ไม่มีนะ ปัจจัยสำคัญเลยในการทำเกษตรนะครับน้องโอมคิดว่า มันเป็นอะไรมันอยู่ที่อะไรครับ
ปัจจัยสำคัญนะครับ น้ำเราก็ต้องให้พอนะครับก็ถ้าน้ำเราบ่พอนี่คือการเกษตรเราก็จะเฮ็ดบ่ได้เลยนะครับ
อ๋อ จบเลย
จบเลยนะครับ
ครับ
ขอให้น้ำให้เพียงพอนะครับไผที่กำลังจะเฮ็ดเกษตรนะครับ
ครับ
ต้องมีน้ำให้เพียงพอสำรองไว้นะครับ
ครับ อ่ะนอกจากน้ำแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม ใจคนเรา
ไม่ ครับขอให้ใจสู้แค่นั้นนะครับขยันอดทน
<laughs> ใจกับน้ำเราเนี่ยแหละเนาะ
ครับ ครับ
น้ำใจกับน้ำรถ
ครับ ครับ
<laughs> เอาก่อนจะจากไป
ครับ
น้องโอมมีอะไรฝากถึงคนที่กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรหรือว่าอยากจะทำเกษตรแบบน้องโอมเนี่ยครับ
ครับ ผมก็อยากฝากคนที่กำลังเฮ็ดเกษตรนะครับ ผมหนึ่งก็อยากให้คนที่มีใจรักในการเฮ็ดเกษตรก่อนนะครับ
ครับ
เฮ็ดแล้วมีความสุขกับสิ่งที่เราเฮ็ดนะครับ
ครับผม
ผมอยากให้เริ่มต้นเทื่อจุดเล็กๆไปก่อนนะครับค่อยๆทำค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
อืม
ผมก็เริ่มต้นจากโซนสวนป่ามาก่อนแค่ไร่กว่าๆแค่นั้นนะครับปีแรก
อู้
ครับ
ก็คือจาก1 ไร่ก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆ
แม่นครับ ครับขยับขยายเข้ามาครับ
ณตอนนี้มีทั้งหมด
ประมาณ4 ไร่ครับ
4 ไร่ทำเต็มระบบเลย
ครับ เต็มแล้วครับ
โอ้ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้
ได้ครับยินดีครับ
ทางช่องทางไหนได้บ้างครับน้องโอมฝากได้เลยครับ
อ่า ครับช่องทางนะครับเพจนาบุญเลิศไร่สุดใจนะครับ
ครับทาง Facebook ใช่ไหมครับ
สามารถเข้า เฟซบุ๊กก็จะเป็นวัชรพลวงศ์ประเทศเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ครับ
ครับผม ครับ
จะเป็นเบอร์โทรสามารถติดต่อพูดคุยได้นะครับ0840524462นะครับ
ครับผมก็คือตามเบอร์นี้ได้เลย
ครับ
ครับผมก็คือท่านใดที่สนใจอยากจะศึกษาเรียนรู้กับ น้องโอมหรือก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
ครับผมวันนี้นะครับนัดนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่ โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัดนะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ไปดูความสำเร็จนะครับของอีกหลายๆท่านที่ไหนยังไงนะครับวันนี้นะครับนัดกับน้องโอมนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับน้องโอมครับ
ครับสวัสดีครับ